สวัสดีพี่น้องวันนี้ ก่อนออกเดินทางนะคะ เราก็ต้องเติมพลังก่อนนะคะ อาหารก่อนเดินทางนะคะ ก็จะมี เนื้อแดดเดียวนะคะ แล้วก็มี ก้อยลิ้นหมูนะคะ แล้วก็จะมีซุปมะเขือนะคะ อาหารที่ก่อนจะออกเราต้องเติมพลังก่อนนะคะ ออกเดินทาง แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เราเตรียมเดินทางในการปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ โรคภัยระบาดเราจะต้องเตรียมอาหารของเราไปกินตามทางเพื่อจะ หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงป้องกันตัวเองเพื่อจะ ให้ปลอดภัยให้มากที่สุดเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราอันนี้คืออาหารเช้านะคะ อาหารเช้าก่อนเดินทางก็คือง่ายๆนะคะ ของคนอีสานเราเนาะ เราก็จะเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะคะ การเตรียมอาหารของเราในการเดินทางว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ อาหารที่เราต้องเตรียมในการเดินทางนะคะ อาหารที่เราเตรียมในการเดินทางก็จะมีนะคะ ที่สำคัญนะคะ คนอีสานเนาะพ่อแม่จะสอนมาเวลาเดินทางจะเตรียมกับข้าวกับปลาให้เรานะคะ ในการไปกินในกลางทางนะคะ สมัยก่อนมันจะ ร้านค้าร้านรวงมันจะไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ แล้วช่วงนี้มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราก็ต้อง จัดการเตรียมเราไปเองนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะนึ่งข้าวเหนียวก็มีไข่เจียวง่ายๆนะคะ แล้วก็มี หมูหรือว่าเนื้อทอดแดดเดียวนะคะ แล้วก็มีปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งก็ อภินันทนาการมาจาก เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่านะคะ แล้วก็จะมี น้ำพริกนะคะ น้ำพริกข่านะคะ น้ำพริกข่าเราก็จะใช้ พริกแห้งนะคะ โขลกเข้ากับข่าข่านะคะข่าแก่นะคะ แล้วเราก็จะมีใส่ปลาร้านัวๆของเราเข้าไปนะคะ แล้วทานกับข้าวเหนียวไข่เจียวนะคะ หมูหรือว่าเนื้อแดดเดียวตากแห้งนะคะ แล้วก็จะมีปลาแห้งทอด หอมๆแค่นี้เราก็จะได้อาหารที่ ไม่ต้องไปปะปนหลีกเลี่ยงในการพบปะผู้คนเนาะหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บนะคะ พี่น้องจ๋าเรา พ่อแม่เราสอนมาแบบนี้เนาะเราก็ต้องติด ปฏิบัติมานะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะแล้วเราไปซื้อข้าวกินก็ ตอนนี้ก็เสี่ยงกับโรคภัยนะคะ แล้วก็แพงด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ พี่น้อง เราก็ต้อง เอ่อเตรียมของเราไปเอง แล้วก็ไปหาที่สถานที่เหมาะๆนะคะ จอดกินนะคะ ข้างทางใต้ต้นไม้หรืออะไรนะคะ แล้วก็เอามีเสื่อไปเราไปปูนั่งทานสบายใจนะคะ น้ำท่าแล้วก็เตรียมของเราไปนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วก็สะอาด แล้วก็ อร่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่แหละค่ะ อาหารในการเดินทางที่เราเตรียมไปสำหรับการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างจังหวัด ไปทำธุระนะคะ เอ่อ เราก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เราก็เก็บใส่กล่องใส่ลังโฟม แล้วก็ มีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเราก็แช่ไปด้วยเพื่อ ป้องกันแต่ว่าอาหารแห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารที่มีน้ำเราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปนะคะ การเดินทางนะคะ เราก็ต้อง ระมัดระวังนะคะ ไปไหนก็ต้องระมัดระวังดูข้างๆ ข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะยังอยู่ในช่วงเทศกาลเนาะ คุณจะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้า เมือง แต่นี่เราจะออกข้างนอกนะคะ แล้วการเดินทางนะคะ เราต้อง เซฟตัวเอง อาหารการกินเราก็ต้องเตรียมไปเองนะคะ แล้วก็ จะได้ไม่ต้องปะปนกับผู้คนนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องระวังตัวเองให้มากๆ หลีกเลี่ยง การอยู่รวมกันหลายคนนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำภาพนะคะ การมาออกมาต่างจังหวัดนะคะ จะได้ ภาพท้องฟ้าสวยงาม ก้อนเมฆที่ขาวเป็นปุยนุ่นนะคะ แล้วมันจะได้มีแบบว่าสดใสนะคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ เห็นภาพสวยก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะ การเดินทางอาหารการเตรียม ไปในการเดินทางเพื่อปลอดภัยจาก ช่วงนี้ก็มีโรคระบาดอยู่เนาะ เราก็รู้กันอยู่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไทญ้อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ